สามธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อน ศูนย์สี่ นัดพ้อกันอยู่หม่องนี้ครับโป่งล่างคาเฟ่ มาฮอดแล้วโป่งล่างคาเฟ่ ใส่เปิงน้ำแน่น่ะ เพื่อนก็ทยอยเข้ามา งานพบปะสังสรรค์ร่วมรุ่นเพื่อนยางตลาดศูนย์สี่ โอ้ยสว่านเพื่อนนะอุดมสมบูรณ์นะเพื่อนนะ โอ้โห จัดพิเศษให้เพื่อนๆนะครับ
เอ้ยเพื่อนสวัสดีจ้า เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ครับขอขอบคุณหลายๆในสิ่งตัวของเขาเนี่ยผมมีอย่างนะครับครับเชิญเชิญเชิญ เอาต้อยต้อยตามมาตาวันนี้เท้าเลย ใช้คืออะไร โอ้ด้วยความสนุกสนานครับขอมอบให้เพื่อนทุกคนนะครับ มอบแล้วครับวันนี้มอบให้กันแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างครับ
โอ้ยหลายมุมนะอันนี้สิงคโปร์ อันนี้สิบสองปันนา ข้าวใหม่ อันนี้เป็น ข้าวกับโอ้ดำอึมซึมแล้วเนาะเดี๋ยวดำลืมผัว อ่า ยิ่งค่ำยิ่งสวยครับ
เอ่อเพื่อนๆรักสุวรรณนะครับก็ ถือว่าเป็นเจ้าภาพร่วมกัน มาฝาก คณะเพื่อนๆวันนี้ก็เกษียณก็ขอบคุณเพื่อนเป็นอย่างสูงด้วยรู้สึกประทับใจมากเลยก็ได้ทานแล้วนะครับ เรายังรักสมัครสมานสามัคคีกับเพื่อนๆทุกคนไม่ว่าจะมาหรือไม่มาก็แล้วแต่เราก็ยังรักเหมือนเดิม เพื่อนบางท่านก็ไม่มา แต่ก็ฝากน้ำใจมาก็มีขออนุญาตเอ่ยชื่อ โสภาภูหอไร่ก็ฝากน้ำใจมา หนึ่งพัน บาทมาสมทบกับเพื่อนๆแต่ตัวเองไม่ได้มาก็ฝากขอบคุณเพื่อนโสภาด้วยนะครับ เพียงเพียงใช่ไหมฮะเพียง คุณเหลือบอกให้นำร่อง พี่เป็นโอซอ เฝ้ารอรักน้องคงไม่อยากเห็นใจ เงินเดือนก็น้อยไม่ปลอดภัยน้องกลัวเป็นไม้ นอนนา ไม่มีศักดิ์ศรี ไม่มีดาวสาวใดจะคิดเมตตา
หมูหันมาแล้วครับ หมูหันมาแล้ว
ในบรรยากาศ ที่เริ่มต้นของงานนะครับเป็นเป็นน้ำจิ้ม
สบายดีบ่นอ ถามไทยด้วยความคิดฮอด ยังห่วงอาวรน้ำเจ้าอำลำอำลา มันไป
เย้
ขอบคุณครับสำหรับเสียงปรบมือครับ
เออ
หนุ่มกินเหล้ารับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนา แค่มันแค่
เดินเซียว
มาแล้ว
มาไหม เอาสนุกสนานขอเสียงวัยรุ่นหน่อยเชิญ บุญพลาอายถึกใจคักมักสาวเขา ดีใจมากที่เห็นเพื่อนสนุกสนานวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ถอนคำเว้าว่าสาวเฒ่าเด้อปึกกะสั่นสิบ่เว้านำเลย
โอ้ยเท่าแต่อายุดอกเบื้องหน้าตาแต่ละคน อาแลมแชมช่อยมิตรผู้สวยๆเนี่ยเดี๋ยวยังมันจับตระกูลอะไรอีนี่ก็ได้
วันทองอยากทำแล้วฟ้าเปลี่ยนสีแดงคำร้อนร้อนเสียงแคนผู้ใดเบาวอนอ่อนคำหาคนอายเรียก ตีมันน้ำเกิด ระวังวงแล้ว ขอบคุณค่ะ
ซอยห่างคำใหญ่ๆเออ
หนุ่มไหน ก็ไม่เหมือนหนุ่มคนนั้น แต่ทำไม ใจเขาไปรักคนอื่น
สำหรับจบเพลงนี้นะขอขออนุญาตปอพจน์นะครับขึ้นมากล่าวเลยครับ เบรกเบรกไว้ก่อนนะ
จบจบเหมือนแม่นจังน้องงามงามสัมบานนางฟ้ากินอย่างมาจังไหนมันตรงไฟเส้นส่งมันล้นเปดล้นเป็ดล้นเป็ดล้นเป็ดบ่เจ็บหัวสันบ่นางโลกอันนี้จังน้องนางคนโตโปรดปาโนจังแต่งสุดแต่งนางฟ้าจำแรงนอกแฝงร่าง นอกแฝงร่าง
โอ้เพื่อนๆประทับใจมากเลยตบมือเป็นเกียรติอีกครั้งหนึ่งครับคุณพจน์ ในนามของเพื่อนยางตลาดศูนย์สี่นะครับวันนี้ก็รู้สึกภูมิใจรู้สึกปลื้มเหลือเกินนะครับที่ได้เห็นเพื่อนๆที่มาร่วมงานในวันนี้โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ได้นำอาหารได้นำเครื่องดื่มหลายสิ่งหลายอย่างที่มามอบให้เพื่อนๆวิชัยบรรณจิตเพื่อนเบิร์ด เพื่อนบุญเหลือเพื่อนรติพร มอบหมูหนึ่งตัว ตบมือเป็นเกียรติหมูวันนี้ฮะ เนื้อวัวไทยกี้จากเพื่อนสมศักดิ์เพื่อนตุ้ยอันนี้ก็ปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ ยอมรับว่าวันนี้ส้มตำอร่อยมากๆจากเพื่อนเอนะครับ เอคุณเอ ข้าวก่ำข้าวใหม่อ่อนๆจากเพื่อนไทย มะกอกจากเพื่อนต้อยลำดวน เห็ดจากปลาแดกบองด้วยตบมือเป็นเกียรติอีกครั้งหนึ่งครับกับเพื่อนเพื่อนเพื่อนหนักเพื่อนหนัก แล้วก็เพื่อนเป๋ง หนึ่งลังครับเพื่อนเป๋งครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จึงถือว่าเป็นวันที่ยิ่งใหญ่สำหรับเพื่อนยางตลาดศูนย์สี่ มีไหมครับที่ยังไม่ได้กล่าว ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มีน้ำใจไมตรีในในครั้งนี้นะครับพวกเรา หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า และต่อไปก็คงจะได้มาพบกัน เหมือนกับวันนี้อีกครั้งหนึ่งในปีต่อไป วันนี้เราได้รับเกียรติจากเพื่อนๆจาก ผู้ติดตามได้มาร่วมหลายครอบครัวนะครับพวกเราภูมิใจมากสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆนะครับจงมีความสุขสนุกสนานในชีวิตมีร่างกายพลานามัยต่างๆที่แข็งแรง ที่จะมาพบปะเพื่อนๆในปีต่อไปนะครับร่ำร่ำรวยๆทุกคนครับขอบคุณครับ ฉันเกิดแดนอีสานถิ่นกันดารที่เขาดูหมิ่นดูแคลนจากไกลไปหากินต่างแดน ก็อะไรแสนก็กลับจะพรากบ้านมา อยากมีเรือสักลำจะพาคนง ที่คิดจะแต่ ลอยล่องละอาวา ให้อุลาอิชา เวลาคืนแรง เออ ได้รักมาครองให้ยังยืนนานยิ่งวันยิ่งไวเพราะใจไม่ปอง คืนเงียบเหงาแสงดาวบายเบียงได้ยินเสียงนกในหัวใจเราร้อง เห็นน้ำตาหอยทากหลังน้องเมื่อถูกเหยียดย่ำเมื่อบางบางก็แตกสลาย อยู่ด้วยกันเพราะฉัน รักเธอ มอบให้ผู้ที่ไม่ยอมแก่ทั้งหลาย เธอรำพันตรงนี้ตรงนั้นนะนะเธอรำพันไปน้องดาวตานานา นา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 สองนา
วันนี้ขอให้พี่ๆสนุกเต็มที่เลยนะคะ
ใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟัง ฉันก็ยังมีคน ที่ มีผัวแล้วก็ยังรักแม้พี่อกหักเมื่อรักษาไม่หายจะคอยทุนหัวจนผัวเธอตายก็ยังไม่อายหน้าดำหน้าเธอ โอ้โห
เฮ้ เสร็จจากงานนะแล้วเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าที่เดินเล่นลมพัดเย็นเย็นในเมื่อใจเจ้า
หวาน
คันหัวว่าหกสิบสามนั่งโต๊ะเหรอเด้อนั่งเก้าอี้ไปเลยถ้ารู้ว่าสิบห้าเตรียมลุกขึ้นมา ปล่อยแก่เนี่ยเพื่อนปล่อยแก่อย่าไปซีเรียสมาก เออเกียร์เกียร์ กฐินพระป่าทางงานวัดงานโยมมาแอวมาหอมาเต้นฟ้อนลำว หนุ่มน้อยหนุ่มน้อยเขามุ่งมาของนวลอนงสามชาลำวงกระหึ่มหอยอย่าไหน แต่งสีสันชีวิตชีวาคนบ้านไทย ชาวนาชาวไร่สุขใจในงานบุญ ท้องฟ้าสว่างยามรุ่งอรุโนไทย เราเริ่มต้นใหม่ยามเมื่อฟ้าราตรี เปลี่ยนเวียนไปรักน้ำใจไมตรีร้อยวันพันปีรักไมตรีอยู่เสมอ จากคืนนี้คงต้องมีวันพบเจอรักใครที่เบอร์ข้าวโบกมืออำลา เออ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 
งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาครับ ปิดตรงนี้ที่ตรงนี้เลยครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ